มันไม่ยอมไลฟ์ หรือว่าเราเริ่มต้นผิด เอาใหม่ตั้งแต่แรก อุ๊ยมาแล้ว
ฮะ ได้ไหม อ่าโอเค <coughs> นามัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยสาธุสาธุ ขอสวัสดีนักเรียนบาลีที่เรียนอยู่ห้องเรียนมูลนิธิว่านอารีด้วยแล้วก็ที่เรียนอยู่ทางบ้านพร้อมๆกันนะครับสาธุ <coughs> คนไลไม่รู้ทำอะไรอยู่นะ คราวที่แล้วเรื่องเศรษฐตัดทิศนะ ใกล้จะจบแล้วเมื่อคราวที่แล้วนะอีกนิดนึง เศรษฐตัดทิศมีปัจจัยทั้งหมดอยู่ ห้าตัวนะครับก็มีตระ ตะมะอิยะอิยิสกะแล้วก็อิทธปัจจัย นะห้าตัวใช้แทนเศรษฐะนะจริงๆใช้แทนวิเศษะ นะใช้แทนวิเศษะแปลว่าโดยวิเศษหรือพิเศษ ก็ ห้าตัวนี้ก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือตระกับอิยะปัจจัยจะมีคำแปลว่ากว่า ตมะอิยิสกะแล้วก็เออ กับอิทธปัจจัยก็จะแปลว่าที่สุดนะแปลว่าที่สุด อิยิสกะนี่ แทบจะไม่เจอนะครับนานๆนะ ไม่ค่อยมีใช้นี่ครับไม่ค่อยมีใช้ตัวที่มีใช้เยอะก็จะเป็นตระ ตมะแล้วก็อิทธะสามตัวนี้นะตระตมะอิทธะนี่จะมีใช้เยอะ ตระนี่เยอะสุดแล้วนะแปลว่ากว่า นะส่วนตมะ ก็มีเรื่อยๆนะตมะ อิยะก็น้อยก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะกลุ่มที่แปลว่ากว่ากับกลุ่มที่แปลว่าที่สุด ส่วนรูปวิเคราะห์มีรูปวิเคราะห์เหมือนกันหมดเลยนะในหนังสือเราก็ อยู่ในตอนท้ายนะทั้งหมด นี่นะตรงหน้าสองร้อย สิบเอ็ดนะ ตัวอย่างรูปวิเคราะห์สเพอิเมปาปา อายะมิเมสังวิเสเสนะปาโปติ แล้วก็ปาปะตะโรปาปะตะโมนี่นะตัวอย่างรูปวิเคราะห์ทั้งหมดจะใช้ แพทเทิร์นเดียวกันทั้งหมดเนาะโครงสร้างรูปวิเคราะห์ อ่าตัวอันแรกเลยอย่างเช่นคำว่า ของวันนี้เศรษโถ เศรษโถแปลว่าผู้ประเสริฐที่สุด นะผู้ประเสริฐที่สุดก็มาจากคำว่าปะสัทธะแปลว่าประเสริฐแล้วก็อิทธะแปลว่าที่สุด อันนี้คือที่มาของคำว่าเศรษโถ รูปวิเคราะห์ แล้วก็จำเป็นต้องจำให้ได้นะจำโครงสร้างรูปวิเคราะห์ให้ได้ตัวหนึ่งเมื่อกี้โครงสร้างว่ายังไงนะ สัพเพ อิเม ใช่ไหม สัพเพ อิเม ปาปาเราจำไว้ตัวหนึ่งนะ ปาปา อะยะมิเมสัง มิเมสังวิเสเสนะ ปาโปติ ปาปะตะโร อืม อันนี้โครงสร้างรูปวิเคราะห์หรือตัวอย่างรูปวิเคราะห์ นี่ แล้วถ้าเกิดเราจะมาวิเคราะห์คำว่าเศรษโถล่ะเราจะทำอย่างไร เอาคำว่า ปาปาออกทั้งหมดตรงไหนที่เขียนว่าปาปะเอาออกเพราะฉะนั้นตรงนี้ปาปาเราก็เอาออกนี่เอาออกไป แล้วก็เอาปัสสัทธะมาใส่แทน ปาปาเป็น พหุวจนะเป็นเสียงอาปัสสัทธะก็เป็นพหุวจนะก็เป็น ปะสัทธา นี่ปัสสัทธา อันนี้ก็ปาโปก็เอาออกเอาปัสสัทธะไปใส่แทนก็เป็น ปะสัทโถ ตินะฮะมีติด้วยนะ ก็กลายเป็น ปะสัท โถ ติ ปาปัตตโรก็มีปาปะใช่ไหม เอาออกเหมือนกันแล้วก็เอาอะไรมาใส่แทน เศษโถ นี่เอาเศษโถมาใส่แทนเอารูปรูปสำเร็จเพราะว่าข้างหลังอิติเรียกว่ารูปสำเร็จ ก็เป็นเศษโถ อ้าวได้รูปวิเคราะห์ของเศธโธแล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องจำสัพเพอิเมปาปาอายะมิเมสังวิเสเสนะปาโปติปาปะตะโรปาปะตะโม นี่ปาปะตะโร ปาปะตะโม ปาปิโย ปาปิยิสโก ปาปิโถ นี่ถ้าจะไล่เรียงไปแบบ เต็มทั้งห้าอัน อันนี้ก็คำแปลรูปวิเคราะห์บ้างนะคำแปลรูปวิเคราะห์ สัพเพอิเมก็โยกชนาเข้ามานะ อันว่า ชนทั้งหลายเหล่านี้ อันว่านี้เอาออกก็ได้นะไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ปะสัทถาแปลว่า เป็นผู้ประเสริฐ นี่เป็นผู้ประเสริฐ อะยัง อะยะมิเมสังเป็นคำสนธินะตัดบทกันเป็น อะยังแล้วก็ อิเมสัง แต่ว่าแปลงนี้ก็หิตที่อายังเป็นมะมะมาผสมเสียงกับอิก็เลยกลายเป็นมิ นะเวลาแปลก็ต้องแยกเป็นอะยังอิเมสัง อะยังชโนอันว่าชนนี้ ปะสัทโถเป็นผู้ประเสริฐ ต่อมาก็วิเศษเสนะโดยวิเศษ อิเมสัง แห่งหรือกว่าก็ได้นะครับ แห่งชนทั้งหลายเหล่านี้ ต่อมาก็อิติ เพราะเหตุนั้น หรือเหตุนั้นเฉยๆก็ได้ เหตุนั้น ปัสสัทโถ ประโยคโสชโนอันว่าชนนั้นหรืออันว่าชนนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ชอบนะคำแปลมันได้หลายแบบ อันว่าชนนี้ชื่อว่า อ้าว เฮ้ย เศรษโถหรือเศรษฐะ เศรษโถก็คือเขียนทับศัพท์ไว้นะทับศัพท์ไว้โดยใส่วิภัตติบาลีด้วย แต่ถ้าเขียนว่าเศรษฐะ เศรษฐะก็คือเขียนทับศัพท์บาลีแต่ว่าลบวิภัตติออก มันก็จะแล้วแต่ชอบเขียนแบบใส่วิภัตติก็ได้เขียนแบบไม่ใส่ก็ได้ แต่ตาม นิยม ถ้าจะเขียนทับศัพท์บาลีเป็นไทย ก็ให้ลบวิภัตติบาลีออก เพราะว่าภาษาไทยไม่มีวิภัตติใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเขียนเป็นไทยคุณก็ต้องเอาวิภัตติบาลีออก แต่มันก็จะยากนิดหน่อย แต่เขียนใส่วิภัตติมาก็ได้เหมือนกันไม่ผิด เพราะว่าการเขียนแบบใส่วิภัตติบาลีมาด้วยมันก็จะบอกลิงด้วย บอกลิงของคำนี้ด้วย อ้าวเศรษโถก็มีที่มามาจากปัสสัทธะแล้วก็ลง อิทธปัจจัยแปลง แปลงปะสัทธะเป็นสะ แล้วก็แปลงอิของอิทธะเป็นเอ นะแปลงอิเป็นเอ แล้วก็จะเขียนต่อตรงไหนตรงนี้เหรอ
ได้
นะ
ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้นะเอาตรงนี้แล้วกัน แปลง ปะสัทธะ เป็นสะ แล้วก็แปลงอิของอิทธะเป็นเอ แล้วก็ อิเป็นเอ มันไม่มีพื้นที่ลงก็เอาไว้เรื่องตรงนี้แหละ นะแปลงอิหรือ นี่แปลงอิของอิทธะนะเป็นเอจากอิทธะก็กลายเป็นเอถะ เอถะกับเอาสะไปใส่ก็เป็นเศษฐะนั่นเองนะ นี่ไงเศษฐะตัดทิศ ตัดทิศผู้ประเสริฐ ไม่ใช่ตัดทิศผู้ประเสริฐนะเศรษฐะตัดทิศก็คือใช้ปัจจัยห้าตัวนี้แทนความหมายของเศรษฐะประเสริฐ เศรษฐะนี่เจอบ่อยนะเศรษฐะ เศรษฐานะเศรษฐาผู้ผู้ประเสริฐที่สุด อ่าเชษฐะ บางนะเชษฐะเอ๊ะทำไมประเทศไทยไม่เอาใช้คำว่าเชษโถนะ ทำไมเราต้องไปใช้คำว่าเชษฐานะ เชษฐามันเป็นอิทธิลิงนะอาการัน ผู้ชายผู้ชายต้องชื่อเชษโถนี่ปุงลิง แต่บังเอิญมัน เราก็จะไปคุ้นกับคำว่าขนิษฐา เคยเนี่ยขนิษฐานี่คราวที่แล้วไม่ใช่เหรอ ขนิษฐามาจากไหนนะ ภาษาไทยอ่ะ
พูดมาสิ กัน